นิยายเสียงแปลเอง ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ นิยายสาวสวยยุคโบราณเกิดใหม่มีมิติ ตอนที่สี่ ตั้งแต่ถูกคนวางแผนที่จะขับไล่เขาออกไป เขาก็ไม่น่าด้านที่จะอยู่ต่อ ท่านพ่อ นายเการู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก มู่หลงเจ๋อโบกมือของเขาและพูดอย่างเคร่งขรึมว่า พวกข้าอาศัยอยู่แค่ยี่สิบวัน พวกเจ้าต้องคืนเงินส่วนที่เหลือมาให้พวกข้า ในอดีตเขาจะไม่มีทางโต้เถียงกับผู้คนเพราะเศษเงิน แต่ตอนนี้สถานการณ์มันต่างออกไป ตอนนี้เขาต้องการเงินจำนวนมาก เขาต้องได้มันกลับคืน ไม่มีทาง เงินในกระเป๋าของข้ามันคือของข้า มู่หลงกวนกล่าวว่า ท่านพ่ออาหลานเพิ่งฟื้นและต้องการพักผ่อน เราหยุดพูดเรื่องไร้สาระกับพวกเขา เรามีสัญญาเช่า และพวกเขาก็ไม่ปฏิเสธว่าพวกเขาเรียกเก็บค่าเช่าเดือนหน้าจากเรา พวกเรามีพยานมากมายที่นี่เรามีหลักฐานและพยานครบแล้วเราแค่ไปแจ้งต่อทางการ แม้ว่านี่จะอยู่ที่รอบนอกของเมืองหลวง แต่ก็ยังอยู่ใต้เท้าของจักรพรรดิ ข้าเชื่อว่าทางการจะเป็นผู้ตัดสินใจเรื่องนี้แทนเรา เห็นใบหน้าของนายเกาซีด ลงหมูหลงเจ๋อก็พยักหน้าตกลง ไปกันเถอะ หลังจากกล่าวจบเขาก็ตรวจสอบสัมภาระที่วางอยู่บนพื้นเมื่อเห็นว่าทุกอย่างครบก็ไปที่ห้องครัวในบ้านเพื่อเอาเกลือน้ำมันก่อนไป โชคดีตอนที่เขาขึ้นไปบนภูเขาเขาขายสมุนไพรทั้งหมดเมื่อสองสามวันที่แล้วและพวกเขาไม่มีของมากนัก นายเก่าไม่คิดว่าพวกเขาจะแจ้งทางการ เรื่องนี้ทำให้เขาตื่นตระหนัก ถ้าถูกทางการจับมันต้องแย่แน่ ต่ออนที่เขากำลังจะพูดบางอย่าง เขาได้ยินเสียงกระวนกระวายใจเสียงหนึ่ง ผู้คนหลีกทางให้ มู่หลงเจ๋อหยุดหันไปมอง และกล่าวด้วยความสุภาพว่าลุงจ้วง อาเจ๋อเจ้าไม่แจ้งทางการได้ไหมแค่เห็นแก่หน้าลุง หลินหลานมองไปที่พี่ชายสามและถามด้วยสายตาอย่างสงสัย มู่หลงกวนอธิบายสั้นๆสองสามประโยคว่า หลังจากที่พวกเรากลับมาเมืองหลวงพวกเราต้องการที่พักอย่างด่วนเพราะอาการบาดเจ็บของหลินหลานแต่ในตอนนั้นพอวกเรามีเงินแค่เล็กน้อยและค่าใช้จ่ายในเมืองหลวงก็สูง พวกเราอาศัยอยู่ได้แค่สองสามวันเท่านั้นเพื่อนร่วมงานคนเก่าๆก็มองว่าพวกเราอันตรายตอนที่ท่านพ่ออุ้มลูกสาวอย่างหมดหนทาง นายจ้งคนนี้มองพวกเขาอย่างเวทนาและแนะนำให้มาที่หมู่บ้านหลีหาน โดยกล่าวว่าแม้ว่าบ้านในหมู่บ้านจะทรุดโทรมไปบ้างแต่มีบ้านให้เช่าได้ในราคาถูกนอกจากนี้หมู่บ้านของพวกเขาก็ล้อมรอบไปด้วยภูเขาพวกเขาหากินบนภูเขา ดังนั้นในวันข้างหน้าพวกเขาจะไม่อดตายแน่นอน ตอนนั้นมู่หลงเจ๋อไม่มีทางเลือกมากนักจึงตกลงตามลุงจ้วงไปที่หมู่บ้าน มู่หลงเจ๋อได้ยินคำพูดที่ไม่ให้แจ้งกับทางการ จึงพูดว่าท่านก็รู้สถานการณ์ของข้าดี เงินทั้งหมดมาจากลูกชายคนที่สามของข้าที่ต้องขึ้นภูเขาไปเก็บสมุนไพรแต่เช้ามืด ตอนนี้แม้ว่าลูกสาวของข้าจะฟื้นแล้วแต่ร่างกายนางยังอ่อนแอนักวันหน้าเรายังต้องการเงินอีกมากตอนนี้พวกเราไม่มีทางเลือกพวกเราต้องการเงินเพื่อหาที่พักใหม่นายจ้วงพยักหน้าเข้าใจมีคนอธิบายเหตุการณ์ให้เขาฟังระหว่างทางแล้วเขามองไปที่บ้านเก่าด้วยความดุดันคืนเงินค่าเช่าบ้านให้พวกเขาเดี๋ยวนี้ นายเกาตัวสั่นและพูดว่าไม่ใช่ว่าพวกข้าไม่อยากคืนแต่พวกข้าเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเพิ่งรู้ว่าที่บ้านไม่สามารถให้คนนอกที่ป่วยอาศัยอยู่ได้พวกข้าต้องไปหาคนมาทำพิธีสะเดาะเคราะห์และเงินพวกข้ามันก็ไม่พอ ดีแค่ไหนแล้วที่พวกข้าไม่ให้พวกเขาจ่ายค่าเสียหายแก่พวกข้าแล้วยังจะให้พวกข้าคืนเงินพวกเขาอีกมันจะเป็นไปได้อย่างไรตอนที่ห้าเจ้าไม่ต้องบอกข้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ในบ้านเจ้าเคยมีขอทานแอบมาอาศัยอยู่และตายลงเพราะความหนาวแล้วในตอนนั้นข้าก็ไม่เห็นว่าเจ้าจะเชิญคนมาทำพิธีอะไร และในตอนนี้เจ้าก็อยู่มาได้หลายปีเจ้ากำลังโกหกใครอยู่มู่หลงหลินหรานกระตุกมุมปากในตอนที่เธอได้ยินเขาเป็นคนชราที่มีเหตุผลมากนายเกาหน้าแดงด้วยความโกรธสถานการณ์นี้แย่เกินไปแล้วท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็มาจากหมู่บ้านเดียวกันทำไมเขาถึงช่วยผู้แทนคนนอกด้วย เมื่อเห็นว่านายเกานิ่งเฉยอยู่เขาก็พูดว่าอาเจอดูเหมือนว่าไม่สามารถเจรจากันได้อีกแล้วเราไปแจ้งทางการกันเถอะข้าจะเป็นพยานให้เจ้าเองเมื่อเห็นว่าหลี่จ้วงจะพามู่หลงเจ๋อไปนายแจ้งทางการนายเก่าก็ร้อนรนขึ้นมาน้องสะใภ้พวกเขามีทั้งพยานและหลักฐานเจ้าควรจะคืนเงินพวกเขาไม่งั้นถ้าถูกทางการจับ เจ้าจะถูกโบยห้าสิบไม้ที่นี้แหละค่ากินค่ายาก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วนายเก่ารู้ว่านางเทียนกำลังผู้ช่วยพวกคนนอกหมู่บ้านก็จ้องมองนางเทียนอด้วยความดุร้ายและโยนเงินให้หมูหลงเจออย่างหยาบคายทันทีเอาเงินเจ้าไปหลังจากพูดจบนายเก่าก็ปิดประตูบ้านตามมาด้วยความมึนงงของผู้คน เทียนซื่อเห็นแบบนั้นนางก็ไม่อยู่ต่อเหมือนกันนางพูดกับลุงจ้วงเล็กน้อยและจากไปลุงจ้วงถอนหายใจและกล่าวว่าเจ้ามีแผนที่จะทำอย่างไรต่อไปหลงเจอมองดูลูกสาวที่กำลังจะหลับอีกครั้งและพูดว่าคงต้องเดินหน้าต่อไปอาหลานฟื้นแล้วสถานการณ์ไม่เลวร้ายอีกต่อไปแล้วเจ้าวางแผนที่จะออกจากหมู่บ้านใช่ไหม ลี่จ้วงสังเกตได้จากสีหน้าของเขาข้ามีความคิดที่จะไปเขาขัดแย้งกับคนในหมู่บ้านนี้ดินแดนช่างกว้างใหญ่นักมันต้องมีสถานที่ที่เป็นที่สำหรับพวกเขาอาเจอลูกสาวเจ้าป่วยอยู่ไม่ดีแน่นอนที่จะไปอยู่ข้างนอกลูกสาวเจ้าต้องรักษาตัวเจ้ารู้จักสมุนไพรเกือบทุกชนิดมันจะประหยัดมากสำหรับเจ้าถ้าอยู่ที่นี่ เจ้าไม่ต้องหางานทำหรือทำนาเจ้าสามารถหาสมุนไพรมาขายได้อีกมากมายมู่หลงหลินหลานที่กำลังหลับได้ยินว่าสามารถประหยัดเงินได้มองไปบนภูเขาและกล่าวว่าท่านพ่อเรามาอยู่ที่นี่กันเถอะนะอาหลานชอบที่นี่หรออืม ถึงแม้ว่าครอบครัวของพวกเขาสิ้นหวังในตอนนี้แต่กับเธอมั่นใจว่าจะใช้ชีวิตในอนาคตที่ดีอย่างแน่นอนอากวนแล้วเจ้าหลักข้าฟังท่านพ่อและน้องสาวมู่หลงเจอคิดเป็นเวลานานในที่สุดก็พยักหน้าอย่างช่วยไม่ได้แล้วพูดว่าลืมสิ่งที่ไม่ดีไปเถอะและพวกเรามาอยู่ที่นี่กัน